สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์คำชู เกษตรอำเภอวชิรบารมี จะขอนำเสนอผลการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่ของอำเภอวชิรบารมี ซึ่งในปัจจุบันอำเภอวชิรบารมีมีกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมด 8 กลุ่มได้แก่ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว 6 กลุ่ม กลุ่มแปลงใหญ่อ้อย 1 กลุ่ม กลุ่มแปลงใหญ่กระบือ 1 กลุ่ม เป้าหมายหลักของกลุ่มแปลงใหญ่ที่ต้องพัฒนาคือ 1. ลดต้นทุนผลผลิต 2. มีการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ 3. สามารถเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ได้ตรงตามมาตรฐานตามความต้องการของตลาด 4. มีการเชื่อมโยงการตลาดได้ ในวันนี้ผมจะขอนำเสนอผลการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิรบารมี ขอเชิญรับชมได้ครับ
กลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินการก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2562 โดยการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ทำนาของตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี โดยมีนายสุทินนวมพันธ์เป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ มีคณะกรรมการและสมาชิกจำนวน 74 ราย วัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง เริ่มจากราคาผลผลิตข้าวตกต่ำ สมาชิกจึงร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องที่ ดังนี้ 1. ใช้ท่าข้าวที่มีอยู่ในพื้นที่ เป็นแหล่งรวบรวมผลผลิต 2. ใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นจุดศูนย์กลางแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการเกษตร 3. ใช้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่ เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับสภาพดิน และการกำจัดศัตรูพืชในนาข้าว 4. ใช้โรงสีข้าวชุมชน เป็นแหล่งรับซื้อผลผลิตและแปรรูปข้าว ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี สามารถเป็นต้นแบบในการขยายผลการดำเนินงาน และเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มแปลงใหญ่ในพื้นที่ตำบลบึงบัว ได้แก่ กลุ่มแปลงใหญ่อ้อยสหกรณ์ชาวนาวชิระบารมี จำกัด กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวสหกรณ์ชาวนาวชิระบารมี จำกัด และกลุ่มแปลงใหญ่กระบือ หมู่ 13 ตำบลบึงบัว นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาเกษตรกรให้ก้าวไปสู่การเป็น smart farmer และ Young Smart Farmer เพื่อบ่มเพาะสู่การเป็นเกษตรอัจฉริยะต่อไป และเป็นกลไกในการสร้างความเข้มแข็ง และการพัฒนาด้านการเกษตร โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการผลิตสินค้าเกษตร พันธกิจของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี ใช้กลไกของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นจุดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเชื่อมโยงเครือข่ายศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน เป็นองค์ความรู้และเสริมสร้างนวัตกรรม เพื่อลดต้นทุนในการผลิตข้าว โดยผลการดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี สรุปได้ดังนี้ 1. สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ไร่ละ 500 บาท คิดเป็นร้อยละ 13 ด้วยวิธีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การลดเมล็ดพันธุ์ข้าว การใช้สารชีวภัณฑ์น้ำหมักไล่แมลง 2. สามารถเพิ่มผลผลิตได้จำนวน 150 กิโลกรัมต่อไร่ ด้วยวิธีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้น้ำหมักหมักตอซัง การปลูกปอเทืองทำปุ๋ยพืชสด การใช้ธาตุอาหารรอง แคลเซียมโบรอน แมกนีเซียม สังกะสี แมงกานีส และเหล็ก การใช้ฮอร์โมนผลไม้ การใช้พันธุ์ข้าวคุณภาพ จากการลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มผลผลิต ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น 1,625 บาทต่อไร่ และสามารถพัฒนาการผลิตข้าว เข้าสู่ระบบมาตรฐานสินค้าเกษตร และได้การรับรองมาตรฐาน GAP แบบกลุ่ม จากกรมการข้าว ในการพัฒนาระบบการตลาดของกลุ่มแปลงใหญ่ข้าว หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบัว อำเภอวชิระบารมี จะใช้นโยบายตลาดนำการผลิต โดยมีการพัฒนาคุณภาพผลผลิต เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยการแปรรูปผลผลิตข้าว จากข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร การสร้างแบรนด์สินค้า ภายใต้ชื่อวิสาหกิจชุมชนชาวนาไทยบ้านหนองขาว ซึ่งได้การรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมการข้าว นอกจากนี้ได้มีการเจรจาซื้อขายสินค้าล่วงหน้า กับทางโรงพยาบาลวชิระบารมี และโรงเรียนบ้านหนองขาว รวมถึงสร้างเครือข่ายตลาดสินค้าเกษตร ได้แก่ สหกรณ์การเกษตร โรงสี กลุ่มอาชีพการเกษตรอื่น ๆ ซึ่งในอนาคต จะมีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพจำหน่าย โดยทำสัญญาตกลงกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตร เพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตสินค้าเกษตรต่อไป นอกจากนี้ คณะกรรมการแปลงใหญ่ โดยการนำของประธานแปลงใหญ่ ได้มีการวิเคราะห์ศักยภาพกลุ่ม และมีมติเห็นชอบร่วมกัน ในการพัฒนาสู่ความยั่งยืนและสร้างความหลากหลาย เพื่อลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว โดยจัดทำแปลงเรียนรู้การปลูกไม้ผลเศรษฐกิจ เช่น อะโวคาโดสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นราบ มัลเบอร์รี่ ลิ้นจี่นครพนม1 และการปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อย ประกอบอาชีพเสริมในช่วงฤดูแล้ง รวมถึงมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ในรูปแบบแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ของสพก.และศูนย์เครือข่ายอำเภอวชิรบารมี ได้แก่ ศาลาเรียนรู้ องค์ความรู้เรื่องข้าวและไม้ผลเศรษฐกิจ แหล่งเรียนรู้ด้านประมง แหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง บ้านพอเพียง แปลงเรียนรู้ข้าวอินทรีย์ แปลงผสมผสาน ซึ่งเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เพื่อความมั่นคงและยั่งยืนในอาชีพต่อไป